ประกาศิตราชามังกร บทที่ 5039 รูปแบบอาเรโบราณ โทษถ้าเธอไม่อยากสอนฉันก็อย่าสอนฉันเลย ฉันจะไปเล่นกับสาวงามสองคนนั้น หูหมาซื่อกรอกตาแล้วหันหลังกลับและจากไป เจ้าอยู่รู้ว่าพบโมชิงหยุนแล้วเขาหวังว่าโมชิงหยุนจะสามารถพูดคุยกับหลานเหลียนวาและเดินทางไปยังเกาะลอยฟ้าได้อีกครั้ง สหายเต๋าเฉินเจ้าไม่จำเป็นต้องติดตามนางไปหากเจ้าอยากไปที่เกาะลอยฟ้าข้าจะพาเจ้าไปที่นั่น ข้าสามารถเป็นเจ้านายของครึ่งหนึ่งของทวีปชางซวนแห่งนี้ได้ โมชิงหยุนกล่าวด้วยรอยยิ้ม เธออาศัยอยู่ที่นี่มานานหลายปีแล้ว ดังนั้นเธอจึงคุ้นเคยกับเกาะลอยน้ำแห่งนี้เป็นอย่างดี โอเคงั้น เฉินปิงพยักหน้า โมชิงหยุนจับเฉินผิงแล้วกระโดดขึ้น มุ่งตรงไปยังเกาะลอยน้ำ ในเวลาเพียง10 นาทีกว่าทั้งสองก็มาถึงเกาะลอยน้ำ สิ่งแวดล้อมบนเกาะยังคงสวยงามเหมือนเคย แต่ไม่มีใครสามารถไปที่นั่นได้หากไม่ได้รับอนุญาตจากบลูโลตัส สหายเต๋าเฉินหากเจ้าต้องการเจ้าสามารถอยู่ที่นี่ได้ตลอดไป บรรยากาศของนางฟ้าที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าที่อื่นมาก โมชิงหยุนกล่าว คุณโมคุณอาศัยอยู่บนเกาะลอยน้ำแห่งนี้มานานหลายปีแล้วใช่ไหม เฉินปิงถาม ใช่ฉันอยู่ที่นี่มานานหลายปีแล้วและฉันชอบสภาพแวดล้อมที่นี่ โมซิงหยุนพยักหน้า แล้วคุณรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่แตกต่างหรือแปลกประหลาดเกี่ยวกับเกาะลอยแห่งนี้บ้างหรือไม่ เฉินปิงถาม โมชิงหยุนคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ส่ายหัว ไม่ใช่หรอกนี่มันแค่เกาะลอยน้ำไม่ใช่เหรอ มันมีอะไรพิเศษนักนะ เกาะขนาดใหญ่ขนาดนั้นสามารถลอยอยู่ในอากาศได้ นั่นแสดงว่ามันผิดปกติ เกาะนี้น่าจะถูกยกขึ้นไปในอากาศโดยมีสิ่งก่อตัวขนาดใหญ่ และไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เฉินปิงแสดงการคาดเดาของเขา เป็นไปไม่ได้ต้องใช้กองกำลังขนาดใหญ่ขนาดไหนถึงจะสร้างเกาะขนาดใหญ่ขนาดนั้นได้ ยิ่งกว่านั้นการก่อตัวขนาดใหญ่เช่นนี้ยังต้องใช้พลังงานจำนวนมาก ยิ่งกว่านั้นเกาะลอยฟ้าแห่งนี้ก็ดำรงอยู่มานานนับหมื่นปีแล้ว แล้วว่าจะรับน้ำหนักไว้ได้อย่างไรด้วยการก่อตัวของมัน โมชิงหยุนไม่เชื่อเลย เธอไม่เชื่อว่าใครจะสามารถจัดตั้งกองกำลังขนาดใหญ่เช่นนี้ได้ และเธอไม่เชื่อว่ากองกำลังจะดำเนินไปได้อย่างราบรื่นเป็นเวลาหลายปีเช่นกัน เมื่อเห็นว่าโมชิงหยุนไม่เชื่อเฉินปิงก็ไม่ได้พูดอะไรอีกแต่เริ่มมองหาหลักฐานการมีอยู่ขององค์การก่อตัวบนเกาะลอยฟ้าแห่งนี้ เฉินผิงไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมแต่เริ่มสำรวจเกาะลอยน้ำอย่างระมัดระวัง เขารวบรวมพลังจิตวิญญาณไว้ที่ปลายนิ้วของเขาและลูบพื้นเบาๆรู้สึกถึงลมหายใจที่ไหลเวียนไปทั่วทุกตารางนิ้วของพื้นดิน โมชิงหยุนยืนข้างๆ โดยพับแขนไว้พร้อมด้วยความสงสัยเล็กน้อยในดวงตา เพื่อนนักบวชเฉินคุณไม่คิดจริงๆว่าเกาะแห่งนี้ถูกยึดไว้ด้วยการจัดรูปแบบใช่ไหม เฉินผิงไม่ได้ตอบแต่กลับหยุดกระทันหันตรงหน้าก้อนหินที่มองไม่เห็น เขาหมอบลงกดฝ่ามือลงบนพื้นหินและหลับตาเพื่อรับรู้มัน แปลก เขาขมวดคิ้วเล็กน้อย ความผันผวนของพลังงานจิตวิญญาณที่นี่ ดูเหมือนได้รับการชี้นำโดยพลังบางอย่างโดยเจตนา เมื่อเห็นสีหน้าจริงจังของเขาโมชิงหยุนก็อดไม่ได้ที่จะขยับเข้าไปใกล้ คุณพบอะไร เฉินผิงวาดเส้นด้วยปลายนิ้วของเขา และมอดบนพื้นผิวของหินก็หลุดออก เผยให้เห็นอักษรรูนโบราณที่อยู่ข้างใต้ รูนนั้นดูสลัวแต่ก็เผยให้เห็นถึงความรู้สึกแปรปรวนได้เล็กน้อย นี่คือรูปแบบอาเรโบราณหรือเปล่า ดวงตาของโมชิงหยุนหดตัวลงและในที่สุดเขาก็เชื่อเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่อันนี้เท่านั้น เฉินผิงยืนขึ้นและมองไปรอบๆ พลังจิตวิญญาณของเส้นเลือดดินทั้งเกาะได้รับการนำทางโดยรูนเหล่านี้ ซึ่งก่อตัวเป็นรูปแบบรองรับขนาดใหญ่ โมชิงหยุนตกตะลึง แต่รูปแบบการก่อตัวนี้ดำเนินมาเป็นเวลานานหลายปีแล้ว พลังงานมาจากไหน เฉินผิงไม่ตอบแต่เดินไปยังใจกลางเกาะตามทิศทางที่รูนชี้ไว้ เมื่อเห็นเช่นนี้โมชิงหยุนก็รีบตามไป ทั้งสองมาถึงทะเลสาบใสๆใจกลางเกาะน้ำใสมากจนมองเห็นก้นทะเลแต่ลึกมากจนมองไม่เห็นก้นทะเล จุดศูนย์กลางขององค์การก่อตัวควรจะอยู่ที่ก้นทะเลสาบ เฉินผิงพูดด้วยเสียงทุ้มลึก อยากลงไปไหม โมชิงหยุนลังเล ทะเลสาบแห่งนี้ดูเงียบสงบแต่ใครจะรู้ว่าใต้ทะเลมีอะไรอยู่ บทที่ 5040 ถูกดูดเข้าไป เฉินผิงยิ้มและกล่าวว่า หากคุณหนูโมไม่กล้าคุณสามารถรอที่นี่ได้ ใครล่ะที่ไม่กล้า โมชิงหยุนกัดฟัน ข้าจะไปกับคุณ ชายทั้งสองกระโดดลงไปในทะเลสาบแม้ว่าน้ำเย็นจัดแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับพระภิกษุที่มีระดับการฝึกฝนอย่างพวกเขา หลังจากดำลงไปหลายสิบฟุตในที่สุดก็มีแท่นหินขนาดใหญ่ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากก้นทะเลสาบแท่นหินมีการแกะสลักเป็นลวดลายเรียงร้อยกันหนาแน่น และตรงกลางมีการฝังคริสตัลสีน้ำเงินขนาดกำปั้น ซึ่งเปล่งแสงอ่อนๆ นี่คือคริสตัลสวรรค์เหรอ โมชิงหยุนอุทาน มันเป็นวัตถุเวทมนต์ในตำนานที่สามารถรองรับพลังแห่งสวรรค์และโลกได้ ดวงตาของเฉินผิงมีท่าทีเคร่งขรึม มันเป็นอย่างนั้นเองรูปแบบนี้ใช้คริสตัลแห่งท้องฟ้าเป็นพื้นฐาน และเสริมด้วยพลังจิตวิญญาณของเส้นเลือดแห่งโลก ดังนั้นจึงคงอยู่ได้นานถึง 10,000 ปี เขาว่ายน้ำไปใกล้แพลตฟอร์มหินมากขึ้นและสังเกตรูปแบบอาเรอย่างระมัดระวัง และทันใดนั้นก็พบว่ารูนหลายอันดูเหมือนได้รับการเปลี่ยนแปลงโดยเทียม ไม่ เขาเอ่ยกระซิบ รูปแบบนี้ถูกแทรกแซงดูเหมือนว่า ยังมีข้อจำกัดที่ซ่อนอยู่ โมชิงหยุนตกตะลึง คุณหมายถึงอะไร ก่อนที่เฉินผิงจะอธิบายได้ลวดลายอาเรบนแพลตฟอร์มหินก็สว่างขึ้นด้วยแสงที่แวววาว และคริสตัลเทียนซวนก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ไม่ดี เฉินผิงคว้าตัวโม่ชิงหยุนแล้วพูดว่า ถอยกลับเร็วเข้า อย่างไรก็ตามมันก็สายเกินไปแล้วแรงดูดอันน่าสะพรึงกลัวปะทุขึ้นมาจากก้นทะเลสาบอย่างกระทันหัน และทั้งสองก็ถูกดึงไปที่แพลตฟอร์มหินทันที เฉินผิงเกิดอะไรขึ้น โมชิงหยุนตะโกนด้วยความตื่นตระหนก การก่อตัวได้รับการกระตุ้นแล้ว เฉินผิงกัดฟันและพยายามที่จะดิ้นให้หลุด แต่แรงดูดนั้นแรงเกินไปเพียงพริบตาทั้งสองก็ถูกกลืนหายไปในช่องว่างอันกว้างใหญ่ โลกกำลังหมุนไปต่อหน้าต่อตาพวกเขา และเมื่อพวกเขารู้สึกตัวพวกเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในซากปรักหักพังที่ไม่คุ้นเคย รายล้อมไปด้วยเสาหินแตกหักและพระราชวังที่พังทลาย บรรยากาศเต็มไปด้วยบรรยากาศเก่าแก่และเสื่อมโทรม ไม่ไกลออกไปมีเสาหินสูง10,000 ฟุตชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า และมีอักษรรูนหลายอันสลักอยู่บนเสาหินนั้น ด้านหลังเสาหินเป็นภูเขาขนาดใหญ่ซึ่งดูเหมือนถูกแยกออกเป็นสองส่วนและแกะสลักเป็นรูปปั้นวิญญาณชั่วร้ายสององค์ ใครจะใจบุญถึงขนาดแกะสลักภูเขาทั้งลูกได้ เมื่อเห็นฉากที่อยู่ตรงหน้าเขาโมชิงหยุนก็ตกตะลึง เฉินผิงไม่ได้พูดอะไรแต่จ้องมองไปที่รูปปั้นวิญญาณชั่วร้ายทั้งสอง หัวใจของเขาตกต่ำลงอย่างกระทันหัน ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างมาบีบคอและหายใจไม่ออก เฉินผิงตกใจและถอยกลับซ้ำแล้วซ้ำเล่า พร้อมตะโกนว่า ถอยไปถอยกลับเร็วๆ เพื่อนนักบวชเฉินมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า โมชิงหยุนดูสับสน เธอไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆเฉินผิงจึงกลายเป็นแบบนี้ เฉินผิงตกตะลึงเมื่อเห็นว่าโมชิงหยุนสบายดี และในขณะนี้ความรู้สึกหายใจไม่ออกที่เขาเพิ่งรู้สึกก็หายไป ฉันประมาทเกินไปหรือเปล่า เฉินผิงสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วมองดูรูปปั้นผีร้ายทั้งสองอีกครั้ง เขารู้ว่าคนสมัยโบราณไม่เบื่อที่จะแกะสลักภูเขาอย่างไม่ใส่ใจ และรูปปั้นวิญญาณชั่วร้ายทั้งสองนี้ต้องมีจุดประสงค์บางอย่าง แต่หลังจากมองอีกสองครั้งหัวใจของเฉินผิงก็เริ่มบีบตัวอีกครั้ง และความรู้สึกอึดอัดก็ดูเหมือนจะกลับมาอีกครั้ง ช่วยฉันด้วย คราวนี้เฉินผิงไม่ได้ถอยกลับแต่กลับถือดาบสังหารมังกรไว้และฟันไปข้างหน้า เขาต้องการที่จะกำจัดความรู้สึกที่ทำให้เขาหวาดกลัวนี้ออกไป แต่ไม่ว่าเฉินผิงจะปลดปล่อยพลังงานในร่างกายของเขาอย่างไร เขาก็ไม่สามารถขจัดความรู้สึกหายใจไม่ออกและความกลัวได้ เฉินผิงหลับตาลงเล็กน้อยและเริ่มสวดมนต์ทำสมาธิ เขาอยากสงบสติอารมณ์ตัวเองก่อน ความกลัวนี้จะส่งผลให้เขาตัดสินใจผิดพลาดหลายครั้ง เฉินผิงไม่เข้าใจว่าทำไมโม่ชิงหยุนถึงสบายดี แต่เขากลับรู้สึกแบบนี้ ขณะที่เขายังคงสวดมนต์ทำสมาธิความกลัวในใจของเฉินผิงก็ค่อยๆหายไปและในที่สุดเขาก็สงบลง เฉินผิงลืมตาและมองไปรอบๆไม่กล้าที่จะมองไปที่รูปปั้นผีร้ายทั้งสองตัวโดยตรง ท้องฟ้าที่นี่เป็นสีเทาไม่มีพระอาทิตย์และพระจันทร์ปรากฏให้เห็น เหมือนกับว่ามีแรงบางอย่างมาบัง โมชิงหยุนมองเฉินผิงด้วยความกังวลและถามว่า สหายเต่าเฉินพวกเราอยู่ที่ไหน พวกเราอยู่ที่ไหน บทที่ 5041 สูงและยิ่งใหญ่ เฉินผิงสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดด้วยเสียงทุ้มลึก พวกเราควรจะถูกดูดเข้าไปในซากปรักหักพังโบราณ ที่นี่อาจเป็นสถานที่ที่ความลับที่แท้จริงของเกาะลอยฟ้าอยู่ก็เป็นได้ โมชิงหยุนกลืนน้ำลาย งั้น พวกเรายังออกไปข้างนอกได้ไหม โมชิงหยุนรู้สึกกลัว ถ้าเขาออกไม่ได้ก็คงจะลำบากเขาหวาดกลัวมาก เมื่อมองดูบรรยากาศที่น่ากลัวที่นี่ เฉินผิงไม่ได้ตอบแต่มองเข้าไปในส่วนลึกของซากปรักหักพัง ซึ่งได้ยินเสียงคำรามต่ำๆแผ่วเบาราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังตื่นขึ้นมา ทันใดนั้นแสงสีขาวก็ปรากฏขึ้นเฉินผิงและโม่ชิงหยุนก็ตกตะลึง เมื่อแสงสีขาวจางลงชายคนหนึ่งในชุดสีเขียวก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างช้าๆเขามีความสูง 3 เมตรมีดาบขนาดใหญ่บนหลังและเขามีรัศมีอันแข็งแกร่งมาก หลังจากที่ชายคนนั้นปรากฏตัวเขาก็ตกตะลึงเมื่อเห็นเฉินผิงและโมชิงหยุนเป็นครั้งแรก เขาจ้องดูเฉินผิงและชายอีกคนด้วยสีหน้าไม่เชื่อ คุณมาที่นี่ได้ยังไงสภาพที่ต่ำต้อยเช่นนี้ ชายชุดสีน้ำเงินถามด้วยความสงสัย เฉินผิงมองดูชายชุดสีเขียวและพบว่าเขาเป็นอมตะชั้น 5 จริงๆ เรื่องนี้ทำให้เฉินผิงรู้สึกสับสน ตามทฤษฎีแล้วเซียนระดับ 5 ในอาณาจักรแห่งเซียนที่กระจัดกระจายจะไม่สามารถอยู่บนสวรรค์ชั้นแรกได้นานนัก เนื่องจากมีปรมาจารย์ดังกล่าวในสวรรค์ชั้นแรกเพียงไม่กี่คนเท่านั้น แต่ชายในชุดสีเขียวตรงหน้าเขาจริงๆ แล้วอยู่ที่ระดับที่ 5 ของอาณาจักรอมตะหลวมๆ ไม่แปลกใจเลยที่ชายคนนั้นพูดว่าเฉินผิงและคนอื่นๆ อยู่ในระดับต่ำ เฉินผิงอยู่ที่ระดับแรกของอาณาจักรอมตะที่กระจัดกระจายเท่านั้น และโมชิงหยุนอยู่ที่ระดับที่ 3 ของอาณาจักรอมตะที่กระจัดกระจายเท่านั้น เพื่อนเต๋าอาณาจักรของคุณต่ำมากคุณมาที่นี่ไม่ได้หรือไง เฉินปิงถาม ไม่ใช่แบบนั้นฉันแค่สงสัยว่าคุณซึ่งเป็นผู้ฝึกฝนระดับหนึ่งในอาณาจักรซานเซียนจะไปถึงสวรรค์ชั้นสองได้อย่างไร ชายชุดสีน้ำเงินถามด้วยความอยากรู้ สวรรค์ชั้นที่สองเฉินผิงรู้สึกสับสน ฉันไม่ได้ไปสวรรค์ชั้นสองฉันอยู่ในสวรรค์ชั้นหนึ่ง เป็นไปไม่ได้ทางเข้าไปยังโบราณวัตถุนี้อยู่ในคฤหาสน์ถ้ำเทียนโซนแห่งสวรรค์ชั้นสอง เจ้าจะมาที่นี่จากสวรรค์ชั้นหนึ่งได้อย่างไร ชายชุดน้ำเงินไม่เชื่อสิ่งที่เฉินผิงพูดเลย เฉินผิงไม่สามารถเข้าใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะที่เขากำลังจะอธิบายเขาก็เห็นความว่างเปล่าตรงหน้าเขาสั่นไหว ฉันเห็นชายคนหนึ่งสวมชุดสีขาวพุ่งออกมาจากอากาศ ชายชุดขาวถือพัดพับอยู่ส่งพลังออร่าอันทรงพลังทำให้ความว่างเปล่าโดยรอบสั่นสะเทือน เฉินผิงมองเห็นว่าชายชุดขาวนั้นมีความก้าวหน้าไม่น้อยไปกว่าชายชุดเทาเลย ทันทีที่ชายชุดขาวปรากฏตัวชายชุดเทาก็ขมวดคิ้วและสาปแช่ง บ้าเอ๋ยนายไม่มีวันหยุดได้หอรออกอ หลังจากพูดจบชายชุดเทาก็ดึงมีดใหญ่ออกมาจากหลังและฟันเข้าที่ชายชุดขาวโดยตรง ดาบเล่มนี้ตัดแสงใบมีดที่ยาวพันฟุตทันที และคลื่นกระแทกอันน่าสะพรึงกลัวก็ซัดสาดเข้าใส่ความว่างเปล่าโดยรอบอย่างต่อเนื่อง เมื่อเห็นเช่นนี้เฉินผิงจึงดึงมือของโม่ชิงหยุนและถอยห่างต่อไปเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ได้รับผลกระทบจากคลื่นกระแทก แม้ว่าเฉินผิงจะไม่เข้าใจว่าทำไมทั้งสองคนจึงเริ่มต่อสู้ทันทีที่พวกเขาพบกัน แต่เฉินผิงไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกเขา ดังนั้นเขาจึงไม่อยากได้รับผลกระทบจากพวกเขา มือของโมชิงหยุนขาวนุ่มละมุนราวกับไม่มีกระดูกและถูกกุมไว้ในมือของเฉินผิง เฉินผิงไม่ได้ตอบสนองใดๆแต่โมชิงหยุนมองไปที่เฉินผิงและใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดง นั่นเป็นครั้งแรกที่เธอถูกผู้ชายจับมือ และเขาเป็นผู้ชายที่ฉันชอบในใจฉัน เฉินผิงไม่ได้สนใจปฏิกิริยาของโมชิงหยุนเลย เขาถือดาบสังหารมังกรและปล่อยพลังดาบออกมาเพื่อป้องกันคลื่นกระแทก โมชิงหยุนยืนอยู่ข้างหลังเฉินผิง มองดูเฉินผิงพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อช่วยเขาปิดกั้นคลื่นกระแทก ในขณะนี้ร่างของเฉินผิงดูสูงขึ้นในสายตาของโมชิงหยุน โมชิงหยุนเอนศีรษะลงบนไหล่ของเฉินผิงโดยไม่รู้ตัว เฉินผิงรู้สึกถึงบางอย่างแปลกๆแต่เขาก็แค่มองดูและไม่ได้พูดอะไร ท้ายที่สุดแล้วชายทั้งสองตรงหน้าเขากำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด และความว่างเปล่ารอบตัวพวกเขาดูเหมือนจะกำลังจะพังทลายลง เฉินผิงต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อป้องกันคลื่นกระแทกที่ปล่อยออกมาจากทั้งสองคน มิฉะนั้นแม้ว่าทั้งสองจะสู้กันได้ดีแต่เขาและโม่ชิงหยุนจะต้องเดือดร้อนแน่